สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่าน ประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพ นำเสนอ มาชมแปลงมันสำปะหลัง ที่ใช้ สูตรน้ำหมักชีวภาพ ไม่ง้อปุ๋ย ผสมยาฆ่าหญ้า ไกลโฟซิเนตฉีด ฆ่าหญ้าทั้งใบแคบใบกว้าง มาชมกันครับ ครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ ซึ่ง ไม่ค่อยจะได้ปลูกมัน เพราะว่าแปลงนี้ดินมันเป็น น้ำซับน้ำซึม นะจะเป็นออกทราย นะแล้วก็การปลูกก็คือเมื่อฝนชุกๆมันจะเน่า นั้น แต่วันนี้เรามาปลูก เพราะเราทดลอง การปลูกโดย ไม่ยกล่อง นะครับ สังเกตดู เราจะไม่ยกล่อง แล้วตอนนี้มันกำลังเล็กอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวอธิบาย เป็นขั้นเป็นตอนชมกัน นั้นดินก็จะเป็นดินที่เป็นน้ำซับน้ำซึม และการปลูกของเราก็คือจะไม่ยกล่อง เพราะถ้ายกล่องแล้วน้ำมันก็ ถึงน้ำชุกๆมันก็จะเน่า เราจึงทำการแบ่งเป็นล็อก ล็อกหนึ่งก็จะมัน4แถว5แถว4แถวก็มี นั่นอันนี้เรากะเอาแล้ววิ่งล่องน้ำวิ่งเป็นรูปตัวยูเลย วิ่งล่องน้ำไปที่ต่ำให้ทะลุ ที่ต่ำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ ใช้ ตลับเมตรวัด ระยะเมตร20 1 เมตรถึงเมตร20อยู่ประมาณนี้เราก็จะ เสียบเลย นั้นก็จะมองเห็นเป็นทิวเป็นแถวนิดๆนะเริ่มนี่เราฉีดมา5 วันแล้วหญ้ายุบ ก็ถือว่าใช้ได้ผสม กลูโฟซิเนต แล้วก็ ข้อดีข้อแรกก็คือ น้ำหมัก 5 ลิตรต่อน้ำ25 ลิตรเมื่อใส่แล้วมันเข้มข้นหญ้าตายได้ดีระดับหนึ่งนะสังเกตไหมครับ ใบแคบใบกว้างยุบหมดเลย ก็จะมี ที่หนาๆอาจจะมีบ้างนะ ก็เดี๋ยวต้องมาซ้ำนะอันนี้ก็คือข้อแรก หญ้าตายดีขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ตายนาน นี่คือข้อที่1ข้อที่2ดินทุกคนชม ดินฟู ขึ้น และ แมลงที่เป็นไส้เดือน แมงใต้ดินนะทำงาน ได้ดี ก็คือเห็นร่องรอยของการเกิด ขุย ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยตอนนี้อันนี้คือข้อมูลบอกว่า เขา ดำรงชีวิตอยู่ได้นะไม่ตายแล้วก็เขาจะทำหน้าที่พรวนดินให้กับเราและยังไม่พอ สิ่งที่เขาพรวนดินแล้วเขากินเขาถ่าย เมื่อถ่ายออกมาก็จะเป็น ปุ๋ยให้กับพืชนะครับไม่ว่าจะอะไร นั้นระยะการปลูกก็คือเมตร20 1 เมตรถึงเมตร20และ เราเช็คทุกจุดนะก็คือซ่อมเรียบร้อยนะอันไหนที่เกิดทีหลังก็นั่นแหละคือซ่อมนะครับ นะมาดูนี่อันนี้ต้นนี้ก็จะผึ่งสุดเลย นะก็ดินเขาจะเป็นอย่างนี้เลย น้ำซับน้ำซึมเป็นทราย นะเวลานะฝนตกชุกๆมาก็ จะมีปัญหาเลยนะแต่ว่าใส่น้ำหมักแล้ว ดินจะฟูขึ้นนะแต่สำคัญก็คือ กลิ่นจะเหม็นสักเล็กน้อยนะ นั้น ต้องใส่กรองนะประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพหรือหม่องผู้เซงก็จะใช้ซื้อที่กรองอากาศมานะจาก ร้านออนไลน์อันละไม่ถึง100นะ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับแต่อยู่ข้างนอกนี่เหม็นมากแต่พอใส่หน้ากากแล้ว ไม่เหม็นเลยและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนอกจากเราจะปลูกมัน เป็นทิวเป็นแถวแล้ว เราก็ยังปลูกนี่เลยครับ ปาล์ม นะอันนี้ มีต้นโตอยู่2ต้นนะนอกนั้นจะเป็นต้นเล็ก สับ ระหว่างแถวของมันสำปะหลังเราปลูกในระยะ7 เมตรครึ่งนะครับเพราะดินเป็นทราย นี่สังเกตครับอันนี้เป็นลูกใต้โคนนะปาล์มลูกใต้โคนแต่ นี่แหละครับเขามีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นตัวเมีย เห็นไหม มีเส้นเล็กๆมีเส้นเล็กๆนี่มีเส้นเล็กๆอย่างนี้เรียกว่าเป็นตัวเมีย นั่นคือ ออกลูกได้นะดกแน่นอน ครับ ก็คลิปนี้ มาลงพื้นที่ดูกัน นะครับ ที่ซ่อมใหม่กับต้นเล็กๆที่ปลูกก่อนนี่แบบนี้ไม่ได้ซ่อมก็โต นะแล้วก็เราจะฉีดอย่างนี้ถึง3ครั้ง เห็นไหม นี่ แมลงเล็กแมลงน้อยเริ่มพรวนดินแล้วนี่คือข้อดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกัน ในตอนฉีด ปุ๋ยน้ำหมักบวกยาฆ่าหญ้ารอบที่2เรามาดูกันว่าความแตกต่างจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับคลิปนี้ พาเพื่อนๆมาชม ปลูกมัน ใช้ สูตรน้ำหมักไม่ง้อปุ๋ย และ ยังปลูกปาล์มแซม นี่แหละคือวิถี ขอบคุณครับ